หกนาฬิกายี่สิบสองนาที
ตอนที่ ค่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้ ในยามที่การไม่ลดราคาคือข่าวดีช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อฮะ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเรดคัพแก้วแรกยามเช้าหอมกลมกล่อม สายไฟฟ้ายูไนเต็ด แอดด้าทูเดนซิตี้นุ่มเบาใส่สบายนวัตกรรมใหม่จากรองเท้าแอดด้า นมถั่วเหลือง บี เอส ซี Soy อร่อยได้นมได้เนื้อ นิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์กระบะยกสูง
อลังการงานแฟร์เพื่อบ้านสมบูรณ์แบบ Home Mega Show ระดมเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสุดละลานตา พบมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า เปิดคลังหั่นราคาทุกโปรโมชั่น เพลิดเพลินกับโซนจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับ ชมและเลือกซื้อสินค้าเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านในราคาสุดพิเศษ อย่าพลาด Home Mega Show ยิ่งใหญ่ครบเครื่องเรื่องบ้าน แปดถึงสิบหก มกราคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
Oral B
อีกสามวันงานใหญ่พอไหมเจ๊
สบาย สีฟันเลยช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน ใหม่ Oral B Fast White พิสูจน์แล้วว่าอ่อนโยนต่อผิวฟัน
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
ให้ความหอมละมุนจากกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ พาคุณล่องลอยสู่ท้องทุ่งอันงดงามของ ห้องนอน เติมบรรยากาศความหอมจาก Ambi Pur Mini Fresh สร้างความหอมได้ทุกที่
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอฟ Original ช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริงไม่แถครับ